ตอนนี้เราอยู่สูงมากทุกคน
ครับผมเราจะถึง
คือตอนนี้แบบจะถึงแบบยอดแล้ว
อะไรก็ไม่รู้นะครับ
จริงเหรอพี่
เคยมีคนลงไหม
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวถ้ำนาคากันนะครับทุกคน เดินทางตั้งแต่เช้ากี่โมงละ
7 โมง
7 โมงนัดกัน
6 โมง
6 โมงเราไปเจอกันถ้ำนาคานะครับ ทุกคนเก็บภาพบรรยากาศมาฝากว่าบรรยากาศขึ้นถ้ำนาคาเป็นไงบ้างนะครับ แล้วก็รีวิวให้ฟังแต่ตอนนี้อุปสรรคของเราใหญ่โตมากก็คือฝน เราไม่รู้ว่า มันจะ ขนาดไหน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ถ้ำนาคานะครับ เดี๋ยวเป็ดจะพาทุกคนไปเที่ยวกัน นี่ไง เริ่มบันทึกละ ถึงแล้ว นี่คือเขาที่เราต้องขึ้น แล้วดูหมอกสิ
แล้วดูความชันนั้นสิ
แล้วดู <laughs> ท้าทายเวอร์
โอเค กูเห็นแววเหนื่อยละ
เชี่ย
เพิ่งเห็นแววเหนื่อยเหรอ
กูเห็นแววเหนื่อยละ
ทำใจตั้งแต่2 ชั่วโมงแล้วนะที่เป็ดแจ้งมา
มึงกูตื่นเต้น เอ้า
เอ้า เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
ลานจอดรถอะเราต้องไปอีกใช่ปะ
ไปอีกไปอีก
อ๋อโอเค ทุกคนตอนนี้ ได้ที่จอดรถแล้ว แต่ว่าขอไปเข้าห้องน้ำก่อนขอไปเคลียร์อะไรก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเตรียมของเพื่อไปขึ้นถ้ำกันนะครับ บรรยากาศสวยมากทุกคนทุกคนดูนี่ อันนี้คือจริง ๆ ในกล้องอ่ะ มันอาจจะรู้สึกแบบไม่เห็นแบบอะไรเท่าไหร่แต่ว่าภาพจริง ๆ มันโคตรพาโนรามาเลยอ่ะมัน โคตรพาโนรามาเลย อันนี้ first impression มาก ๆ แบบรู้สึกดีมาก ๆ เลยที่แบบว่ามาดูด้วยตานะครับ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ อันนี้คือวิวที่ ในกล้องมันไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่าแบบตามองเห็นสวยมาก ในกล้องมันไม่สวยเท่าไหร่
กล้อง มีกล้องสดใช่ปะ
ใช่
กูว่าถ้ากูจะถ่ายกูน่าใช้กล้อง TikTok ถ่าย แรง
ชีวิตติดฟิลเตอร์เหรอ แป๊บนึงนะ
เก็บฟุตตั้งแต่บนรถ
สวัสดีถ้ำนาคาครับ ตอนนี้เฮ้ยพวกเรา เฮ้ย ถ้ำนาคา coming soon แม่ผมเอาถุงมือคู่หนึ่งนะครับ20หาตังค์ก่อน ค่าเข้าอุทยานตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ค่าเข้า เฮ้ย เสื้อกันฝนด้วยนะสิ แม่เสื้อกันฝน 40 บาท มีสีอะไรบ้าง ขอสีขาวครับ คนเยอะทุกวันไหมครับ อ๋อ ก็เลยคนก็เลยแห่มาอย่างเงี้ย มันก็ได้หยุดแค่นี้เนาะ
ยืนตรงนี้อย่ายืนไกล ก็อาจจะแบบนิดๆหน่อย
คือตอนแรกอ่ะแบบเรา walk in มาเราโทรหาอุทยานแล้วแหละ แต่ว่าอุทยานบอกว่า walk in ได้ เพราะว่าตัวที่เราจองออนไลน์อ่ะมันเต็ม แต่พอเรา walk in มาถึงประมาณ5 โมงเช้า คิวมันดันเต็มก่อนเขาก็เลยบอกว่าให้รอรอบบ่าย เดี๋ยวเรารอรอบบ่ายกันนะครับ ได้คิวที่ 22 ก็ค่อนข้างนานอยู่นะครับ แล้วก็มาเจอพี่ใจดีด้วยให้ข้าวด้วยขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ <laughs> ตอนนี้เรารอคิวที่จะขึ้น ซึ่งไม่รู้ว่าเราจะได้ขึ้นตอนไหน เพราะว่าคิวที่เราได้คือคิวที่ 22 ของช่วงบ่ายนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้มีเวลาอีก 2 ชั่วโมง ในการรอ ตัวเรียกคิวแล้ว แล้วก็เดี๋ยวกำลังลงทะเบียน แล้วก็พอลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปนั่งรอไกด์ครับทุกคนได้ไกด์เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะได้ขึ้นไปเลยครับ ซึ่งหนึ่งกรุ๊ปเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเขารับได้กี่คนนะ เดี๋ยวถามไปการไปถามไกด์อีกทีนึง แต่ว่าหลักๆก็คือเรามา3คนจ้างไกด์1คนก็500หาร3อย่างเงี้ยครับ เป็นไกด์ของอุทยาน แค่เริ่มต้นก็เหนื่อยแล้ว
สองยังยาก
เอาละ
มึงยังไม่ถึง 10 เมตรไอ้ที่
ถ้าเป็นคุณต้อง ถ้ามันขึ้น
ยังไม่ถึง10 เมตรเลย
นักท่องเที่ยวเดินไปเดินช้า
เอาสิ ตอนนี้เราแบบว่ามานะฮะจอยกับพี่ๆ2คนพร้อมกับไกด์1คนนะครับ เป็น5คนนะก็ค่าไกด์500ครับ ก็หารกันคนละ100 5หารนี้ไป เดี๋ยวค่อยให้ทิปพี่ไกด์เขาทีหลัง นี่
ถ้าสนใจลองมาสมัครได้นะทุกปีนะครับ
เริ่มละ น้อง น้อง
มันตกมาก็ไปพรุ่งนี้แล้วไม่ใช่หรอ
ได้ไปน้ำตกอีกที่หนึ่งก็ได้
41อ่ะ
ก็ออกเช้าวันได้อยู่แต่วันนี้
ได้ พรุ่งนี้ออกเช้าได้ พรุ่งนี้ออกเช้าได้เท่ากับพรุ่งนี้ตื่นกัน10 โมง
โอเคเลย
โอเคเลย ตกลงกันแล้วตื่น9 โมงเท่ากับเที่ยง เฮ้ยลืมโทรบอกโรงแรมว่าเราจะเช็คอินเช้าอ่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอก
เขาจะกินถึงกี่โมง
ลืมเช็คเลยว่ะ
ไม่แล้วโรงแรมอยู่ไหน
กดบันได
จะร้อนอบอ้าวนิดนึงเพราะว่าอะไรครับต้นไผ่คุมเยอะแต่พอเราขึ้นไปสักหน่อยต้นไผ่บางลมเข้าได้เรื่อยๆตรงนี้เนี่ยครับ
ครับ
A ถึง E นี่แหละวัดใจสุดๆ
โอ้ my god
มันได้เยอะมันได้ภาพผู้กระดึกกูมาเลย มันได้คู่เนี่ย
นอนอยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว
ช้าเหรอโอเคอยู่นะ คนเยอะมันแน่นดี มันดูไม่รีบดีอะค่ะ
แล้วครับพี่เราไปชิดไปจุดที่2แล้ว
โอเคครับ
ทั้งหมด 12 จุดนะ
<laughs> เหนื่อยแล้วอ่ะ
ดื่มน้ำเรื่อยๆถ้าเรารู้สึกว่าเริ่มกระหายน้ำแล้วเพราะกระหายน้ำ
ครับ ระยะทางความสูงคือมองเห็น
ครับผม
แล้วนะ เริ่มแล้ว
วิวก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆต้นไม้ก็บางลงเรื่อยๆ
แต่นี่แค่จุด C ใช่ไหมพี่
C ครับผม
เรามีกี่จุดครับ
12 จุดครับพี่ A ถึง L นะครับ เราต้องพิชิตอยู่แล้วนะครับผม
C 9 จุดมา
พร้อมแล้วเดินสักนิดนึงเนาะ
พร้อมครับ
ขึ้นก่อนก็ได้มีกล้องจะได้เห็น
โอเคครับ
ไกด์นำไป
ขอบคุณครับพี่
เราทีมเวิร์กอยู่แล้วนะครับ
มึงบันไดเยอะ
มาครับ มาด้วยกันเลยพี่
ผม
กูกระดึงกูว่ากูเกลียดบันไดแล้วนะ
ระวังด้วยนะครับทุกท่านเลยนะ เวลานี้เริ่มชัน
อันนี้ทางลัดเหรอครับ
อันนี้ทางลัดไหมจะว่าลัดก็ไม่ใช่เพราะว่าไกลกว่านะครับ
อ๋อ
ชันขนาดนี้ถึงรัดกูก็ไม่ไปแล้ว
โอเคครับผม
ลมเริ่มมาแล้ว อ๋อลมจากไกด์
ครับผม เห็นไหมอีกสักหน่อยก็จะลมจริงแล้วครับผมต้นไม้บางลงอีกสักหน่อยอีกสักหน่อย
นอนอยู่บ้านก็ดีแล้วเนาะพี่เนาะ
มามูครับผม มามูแล้วมาท่องเที่ยวด้วยนะครับ มาจริงก็ประมาณ200 กว่าๆแค่นี้เองเพราะอะไรมารออยู่ 3-4 วันไม่ได้ขึ้นเขาก็ไปทำอย่างอื่นแล้ว ส่วนมากที่ยังทำอยู่นี่กรีดยางแล้วก็มาเป็นไกด์เป็นรายได้เสริม เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งนั่นเองหรือบางคนมีจองเยอะๆก็อีกอย่างหนึ่งจองก็คือพี่ๆเคยมาแล้วเรียกว่าหงอนบริวารนะครับก็แต่เป็นบริวารท่านไล่ขึ้นเรื่อยๆแล้วลำตัวและเศียรท่านอยู่บนสุดเพราะว่าอะไรครับบารมีท่านอยู่สูงที่สุดก็
อ๋อ
น่ายุ่งไม่ประมาณนั้นครับผม
อย่างนี้เหรอพี่
อย่างนั้นครับผมเราก้มสักนิดนึงไหมเหมือนเราหนัก
เหมือนเราหนัก
ได้แล้วครับ
วันหยุดนอนอยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ววันหยุดอ่ะ
ไม่ได้ไปแล้วเพราะว่า เจดีเขาจะปิดเส้นทางตอนบ่าย 3
น้ำตกเช่นกันครับน้ำตกก็บ่ายสาม
มี ก็นี่
ครับนะครับ
โอเคเดินไปเดินตรงๆเดิน
ครับ
ถ่ายช่องนี้ก็เลยดังนี้ครับ หินหนีบตรงนี้เราก็ไปสักครึ่งหนึ่งแล้วเอามือดันสองข้างเหมือนหินจะหนีบเราก็สวยเหมือนกันเปรียบไหมเปรียบไปโล่งเลยเพราะว่าลงมาแสงไม่ม้วน
อ๋อ ถ่ายไหมขาลงทีเดียวดีกว่า มา
ได้ครับผม
จุดนี้ต้องผ่าน
เป็นถึงเท่าไหร่วันไหนที่ไหน
คนถ่ายครับ อ๋อครับครับผมว่า
ขึ้นเหมือนกันครับผมขึ้นก่อนเราแป๊บหนึ่งก็ไม่เปรียบเลยนะของเราไวเราแซงมาหลาย
ไม่ไหวนะ รอดูตอนลงได้เลย
ใจเย็นเด้อแซงตอนลงนะ
อันนี้เรายังไม่ครึ่งทางนะครับ
เลยมาเยอะแล้ว
อีกประมาณพี่กี่จุดนะครับเราถึงจะไปถึง
สี่ครับเราเลยครึ่งทางมาเยอะแล้ว
อีก4จุดโอเคครึ่งทางเลยครึ่งทางแล้วทั้งนั้น
อีก 4 จุดบันไดเยอะไหมพี่
อีก 4จุด
เหลือชุดหนึ่งในตัว ไปเราพร้อมแล้วไปได้เลยเนาะเวลาเป็นไปเดี๋ยวแยกกัน
ไปครับพร้อมครับ เดี๋ยวถึงยอด
น้องตัวนี้
ไปพิชิตยอดต่อ ตอนนี้เราอยู่สูงมากทุกคน
ครับผมเราจะถึงหลังเขาแล้วครับพี่
คือตอนนี้แบบจะถึงแบบยอดแล้วจะยอดแล้วใช่ไหมพี่
ครับจะยอดแล้วครับเรามาบันไดตัวขวามือเนาะตรงนี้ครับ
ได้ครับ ตอนทางแบบ
แล้วเหมือนบันไดที่นี่จะชันกว่าภูกระดึง
ใช่ตอนทางดินไม่เหนื่อยเหนื่อยตอนบันไดถ้าใครจะมาก็คือต้องเตรียมตัวแบบมันเดินขึ้นบันไดอ่ะฝึกเดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆเพราะว่าค่อนข้าง ไม่ได้นับเลยว่ากี่ชั้น กี่ก้าว
ข้างทีละข้างก็ได้นะครับอย่างเงี้ย ตะแคงข้างเลยนะ
ลงไหนสินตะแคงข้าง
แข็งแรงมากเลยครับสู้ๆนะครับ ถึงจุดวิวนี้แล้วทุกคน และฝนกำลังตกมาตามทาง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
กลุ่มนี่กลุ่มสุดท้ายนี่มัน ได้อยู่
ทุกคนคนเยอะมากวันนี้เป็นวันหยุดยาว ทุกคนขึ้นมาพร้อมกันหมดเลยคนเยอะมาก มึงน้องหมาขึ้นมาด้วย ตามหลังมึงอ่ะ เก่งมากไอ้หนู คนเยอะมาก
พี่รอตรงนี้แป๊บหนึ่งแป๊บเดียว
โอเคครับ
รอคิวก่อน
โอ้โห
ทำอะไรกันเยอะ แล้วเรามาทำอะไร
วันหยุดเขาวันหยุดเราเหมือนกันพี่
2 เมตรไปๆตีไป3 เมตรแล้วกัน
จริงเหรอพี่
เคยมีคนลงไหมมี ที่เราเนี่ยครับถ่ายรูปนักท่องเที่ยวก็จุ้มลงไปนะครับ
ก็คือท่วมหัว
ก็3 เมตรท่วมแน่นอนก็เท่ากับคน2 คนต่อกัน
โอ้โห
ประมาณนั้น ดีนะครับช่วงที่ตกลงไปคือน้ำมันเหลือแบบถ้าติดแบบนี้ยังไงก็กั้นหายใจลงไปเพราะว่ามันมีแรงกด เขาสิร้อยมาก เพราะว่าเขายังมี
ลมแรงมาก
ร่างแบบใน
มาลืมๆใช่ไหม
จะดื้อพูดกาหรือเปล่านะ ครับ ไม่ครับไม่ลงภูเขาที่ครับหาต้องไป
ไม่เห็นอะไรเลย นี่ทุกคนตอนนี้เราเดินไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้คืออยู่ยอดภูแล้วนะครับ ก็คือยอดเขาเนี่ยมันก็จะมีสถานที่ต่างๆ ที่ต้องแวะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เสียน เดี๋ยวเราจะไปเสียนหนึ่ง แต่ตอนนี้คือบรรยากาศ
เกิดอะไรขึ้นกับนักท่องเที่ยวนะครับก็คือจะมีฮอมารับเราไปโรงพยาบาลทหารที่ใกล้ที่สุดจังหวัดสกลนครแต่
ฝนตก ครับ อ๋อ
เคสฮอยังไม่เกิดขึ้นแต่เคสเปเฉลี่ยเดือนหนึ่ง3 ถึง 4 ครั้งอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่ง
อ่า
แต่ตั้งแต่เปิดถ้ำมายังไม่เกิดขึ้นสังเกต ปลอดภัยทุกคน
ดีแล้วโชคดีมากพี่
ฮอเคยมาจอดที่นี่แค่2 ครั้งเองครับถามว่ามีค่าใช้จ่ายไหมบอกได้เลยว่าไม่มีแต่มันต้องหนักจริงๆถึงจะเป็นหอบ่มี
โอเค
เดียว เมีย
get feel ละ
เพราะฉะนั้นเราจะเป็นเคสแรกหรือเปล่า
มันลำบาก <laughs> ไม่ เราจะไม่เป็นเขตแรก <laughs> นะ เออ เราจะต้อง
ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วก็ให้เป็นความจำ
เคสปีที่อยู่เรื่อยๆ
เออ
สิวะ
ครับผมเกิดอะไรขึ้นอ้วกเป็นลมหรือขาที่ขา
เราจะต้องอยู่ดีสบาย ตอนนี้คือแบบพาโนรามา360 องศา คือแบบว่า เป็นแบบอยู่บนยอดภูเลยอ่ะ 360 เลย นี่
นั่นจะเป็นเจดีย์หลวงปู่วังทิติสาโล
ครับ
พระสงฆ์รูปที่2เป็นลูกศิษย์ของปู่วังพระไป
อันนี้จะให้ทุกคนดู วิวตรงนี้นะครับ คือข้างบนเนี่ยเป็นยอดเจดีย์ที่เราต้องเดินขึ้นไปนะ แต่ว่าแผนเราเปลี่ยนนิดนึง เพราะว่าเวลาไม่พอก็เลยเดี๋ยวไปเสียนหนึ่งก่อน แล้วก็เดี๋ยวดูแบบนี้ไปก่อนนะครับ
มาเที่ยวนี่ครับเหมือนโรงแรมไทยนั่นเอง
feel เผลอเสียนหนึ่ง
ชันมาก ชันยสอนสันคอสาคอนจันทร์
ชัญญสอนสาครจันทร์
ที่มือ
พี่หมื่น
นักท่องเที่ยวต้องถอดรองเท้าเราถือไปด้วยเพราะอะไรครับเราผ่านหน้าพระพุทธรูปด้วยนะ
ตอนนี้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้เลยครับผม
โอเคมา
ถุงเท้าถอดไหมครับเท้าไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร มา
ดีนะ
ถอดเกิบเด้อ
ถอดเสื้อครับผม
ไปเรา ถอดเกิบใส่บาท โมเมนแนวเด้ออย่าหาเห็ด
ถอดรองเท้าแล้วถือไปด้วยนะคะ
นี้เจอคล้ายคิวกับภูทอกแต่ภูทอกจะมีทั้งหมด7ชั้นแต่ชั้น7ไม่ได้กลัว
โอ้โหทุกคน อันนี้คือถ้ำนะครับ ถ้ำหลวงปู่วัง คนเยอะมาก เราต้องถอดรองเท้าเดินเข้ามานะครับ แล้วก็จะมาเจอแบบพระพุทธรูปตั้งอยู่เพื่อที่จะให้เราไหว้สักการะนะครับ เราก็มีความหวังกับโชคบ้างแต่ทำงานอยู่ <laughs> เนี่ยทุกคน จ้ะ จริงๆบันไดทางลงก็ค่อนข้างชันนะครับทุกคนมันก็ต้องระมัดระวังนะครับแต่ว่า มันจะมีที่กันลื่นให้ แต่ก็ต้องระวังอยู่ดีนะครับเผื่อว่ามันเกิดอุบัติเหตุเนาะ ค่อนข้างชันเลยทีเดียว แต่ทางขึ้นน่ากลัวกว่าทางลงทางลงโอเคมากเลย
มันจะสูงอย่างนี้ครับ
เขาไปเก็บทำ
อันนี้เขาเรียกน้ำตกอะไรนะครับ
น้ำตกตาดวิมานทิพย์
ตากวิมานทิพย์
บางคนถามว่าอันเดียวกันไหมกับกินรีไม่ใช่ครับกินรีก็คือน้ำก็จากตาดวิมานทิพย์ไปกินรีต่อเลย
อ๋อมันต่อกันลงไป
ที่มี
รถบัส
รถ
ใช่โลมาก็ใช่รถบัสก็ขับโลมาตัวนั้นเลย
มันมาจากตรงนี้เลยทุกคนแล้วก็มาเรื่อยๆแล้วก็ลงไปชั้นแล้ววิวตรงนี้ดีมาก ตอนนี้เราอยู่สูงมาก <laughs> แล้วน้ำตกมันก็จะเป็นชั้นเป็นชั้นมาเรื่อยๆครับตั้งแต่ข้างบนเลยเป็นชั้นมาเรื่อยๆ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 ตอนนี้เราก็อยู่จำไม่ได้แล้วชั้นไหนเหมือนกันแล้วก็ไปเรื่อยๆอีกหลายๆชั้นเลยตอนนี้ยังอยู่สูงมากนะ สูงมาก
ชั้นสูงสุด
อันนี้คือชั้นสูงแล้วใช่ไหม
7 ชั้นมีทั้งหมด
7 ชั้น
ชั้น 6จะเป็นชั้น
แล้วมันก็จะ มีหลุมหินที่เกิดจากธรรมชาติอ่ะเป็นแบบบางหลุมก็ลึกบางหลุมก็ไม่ลึกแล้วแต่หลุมบางคนก็มาเล่นน้ำได้ถ้ามานะครับแต่ว่าเราไม่พร้อมที่จะเปียกตอนนี้ก็เลย เอาเท้ามาจุ่มก็พอเนาะ นะครับ ตอนนี้ เราเดินขึ้นตอนประมาณเที่ยงครึ่งใช่ไหม ตอนนี้เวลา 4:30
เย็นไหมครับ
อันนี้คือ
นั่งทางเป็นชั่วโมง
อันนี้คือ 4:30 ลงมาคือแทบจะครึ่งวันเลยอ่ะครึ่งวันเลย6 ชั่วโมง อันนี้คือเหนื่อยมากแล้วก็ตอนนี้ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ฝนจะตกแล้วก็จะเย็นแล้ว ซึ่งเส้นทางค่อนข้างที่จะ adventure หน่อยๆตอนนี้ลงมาเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็กำลังจะเดินไปที่รถนะครับเพราะว่า เราก็กำลังจะขึ้นไปใหม่ <laughs> อีกรอบหนึ่งเพราะเรายังไหวอยู่แรงยังไม่หมด ตอนนี้โกหกแล้วเพราะขาสั่นมาก <laughs> ขาสั่นจริงๆนะ
กูรู้แล้วว่าเนี้ยกูจะใส่ตอนไหน
ตอนนี้เหรอ
คือแบบว่า มันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยมากจริงๆแต่มันสนุก โอเคทุกคนตอนนี้ลงมา ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับข้างบนคือ ที่ที่เราไปนะครับตอนนี้เลยแล้วก็ วันนี้ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ5 โมง4 โมงจะ5 โมงแล้วเราขึ้นไปตั้งแต่เที่ยงแล้วเราก็ลงมาตอน4 โมงกว่าๆซึ่งเป็นอะไรที่ <sighs> ก็เหนื่อยอยู่ นะครับ ก็ อธิบายยังไงดีอะเป็ดมองว่ามันภาพที่ตาเราเห็นนะมันสวยมาก แล้วมันก็มีอะไรแปลกตาให้เราได้มาดู คราวนี้ถ้าแบบใครที่อยากมาคิดว่าการถ่ายทอดออก ตามคลิปเนี่ย คิดว่ามันคงไม่ได้ ว้าวเท่าตาที่เรามาเห็นเองนะครับ ก็ใครที่แบบอยากจะมาเที่ยวถ้ำนาคาก็แนะนำนะครับ ทุกคนแนะนำจริงๆนะ เตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับ แล้วก็มา พิสูจน์กันดูนะครับ เพราะว่าขึ้นไปแล้วรู้สึกว่ามัน เหนื่อยแต่มันคุ้มค่ากับการมาดูครับ ส่วนค่าไกด์ก็ กรุ๊ปหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 7 คน 500 บาท ก็คือสามารถหารกันได้ 7 คนเลยก็ตก ถ้ามา 7 คนเลยก็ตกคนละไม่ถึง100ถ้ามา 5 คนก็คนละ100 3 คนก็ประมาณ 166 บาทอย่างเงี้ยครับ ก็หารกันกับเพื่อนๆได้นะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับเป็ดจะพาไปเที่ยวบึงกาฬอีกหลายที่นะครับ ฝากทุกคนรอติดตามได้นะครับ ก็อาจจะเป็นเทปพิเศษที่แบบว่าพาเที่ยวเทปแรกๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ใครที่เคยไปแล้วหรือยังไม่เคยไปยังไงคอมเมนต์ด้านล่างคุยกันได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวขอไป ที่พักก่อนเพราะเหนื่อยมากเลย เดี๋ยวขอไปวาร์ปไปโรงแรมก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกัน EP2 สำหรับคลิปเที่ยวบึงกาฬครับทุกคน